เดี๋ยวก็ไปตัดเอานะ
มาเร็วค่ะ เอายัง หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
ขวัญนะคะ วันนี้นะคะ พาคุณสรันมาออกช่อง KwanStory วันนี้เราจะมาพูดกันถึง topic ว่า
ว่า
เอา <laughs> วันนี้นะคะก็คือจะให้คุณสรันเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์การลดน้ำหนักทั้งหมด 13 กิโลภายในเวลา
3 เดือน
ครึ่ง
ครึ่ง
<laughs> แล้วก็คือแบงค์อ่ะลดน้ำหนักได้แล้วนะคะ 13 กิโลภายในเวลา 3 เดือนครึ่งทุกคนก็คือเอาจริงๆทางเราตกใจมากเพราะว่านี่ก็ไม่คิดว่าแบงค์จะลดได้เร็วขนาดนี้นะคะ ก็วันนี้จะให้เขามาเล่าว่าเขาอะทำอะไรบ้างในการลดน้ำหนักก็คือบอกไว้ก่อนว่าเขาเนี่ยไม่ได้กินยาลดน้ำหนักนะคะทุกคนแล้วก็ไม่ได้กินคีโต ไม่ได้ทำ IF ไม่มีโค้ชไม่มีเทรนเนอร์ งงอะดินี่ก็งงกัน <laughs> มาเดี๋ยวจะให้แบงค์เล่าให้ฟังนะคะว่าเขาเนี่ยได้ทำอะไรบ้างไปค่ะเริ่ม
แล้วคำถามแล้วคำถาม
เดี๋ยวก่อนว่า คำถามแรกนะคะก็คือจุดเริ่มต้นของการที่คิดจะลดน้ำหนักเนี่ยคืออะไร
เหนื่อยง่ายครับทำอะไรก็เหนื่อยง่ายเดินเหนื่อยง่ายชุดใส่ไม่ได้ แล้วก็เริ่มมีความดันขึ้น
ความดันสูง
ใช่เพราะช่วงทำฟันบ่อยๆเมื่อกลางปีที่แล้วเนี่ยก็จะความดันสูงตลอดเริ่มน่าสงสัย
สงสัยว่าตัวเองจะเป็นอะไรสักอย่างแหละ
ว่ากูจะเป็นอะไรวะ ใช่
ต้องถามก่อนว่าตอนนั้นน้ำหนักเท่าไหร่ที่แบบพีคที่สุดเลย
115
แล้วตอนนี้น้ำหนัก
102
เย้ ก็คือ
แต่ก็คือเยอะอยู่ดีแต่ว่าต้องรอติดตามต่อไปก่อน
ก็ยังเยอะอยู่นะแต่ว่า ถ้าเกิดถามว่าลดไป13โลแล้วเนี่ยตกใจเพราะว่าลดไปเยอะมากเหมือนกันนะคะก็จุดเริ่มต้นของเขาก็คือเขามีอาการเหนื่อยง่ายแล้วก็ความดันสูงโดยที่แบบไม่ได้มีสาเหตุของความดันสูง
ใช่
ก็เลยคิดว่าจะลดน้ำหนักแต่ต้องบอกก่อนว่าการคิดว่าจะลดน้ำหนักของเขาเนี่ยเขาคิดมานานแล้วทุกคนแต่เขาไม่ทำ
มันเริ่มยากไง
คำถามต่อไปถามว่าพอคิดว่าจะลดน้ำหนักแล้วอะคิดว่าจะทำอะไร
ก็ต้องควบคุมอาหารกับออกกำลังกายไง
แล้วแบบออกกำลังกายด้วยวิธี
ด้วยวิธีที่เลือกก็คือปั่นจักรยาน
มีเหตุผลไหมทำไมถึงปั่นจักรยาน
กีฬาที่มัน burn fat อ่ะมันต้องออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องไม่ใช่หักโหม เพราะฉะนั้นมันก็จะมีพวกวิ่งว่ายน้ำปั่นจักรยาน ฟิตเนสต่างๆที่มันจะ burn ได้ต่อเนื่องหรือว่าลดไขมันได้โดยตรงแต่ว่าจักรยานอ่ะอย่างแรกเลยคือชอบพวกเหมือนขับรถเล่นอยู่แล้วปั่นขี่มอเตอร์ไซค์เล่นเพราะฉะนั้นจักรยานอ่ะก็ได้ feeling ในการ เหมือน outdoor เหมือนขับรถเล่น
ก็คือจริงๆอะสรุปเลยนะก็คือที่เขาเลือกวิธีการปั่นจักรยานอะเพราะว่าเขาชอบนั่นแหละ ใช่ไหม
ชอบขี่จักรยานอะแต่ไม่ได้ชอบออกกำลังกาย
ชอบปั่นจักรยาน ใช่ อ่ะมาที่ข้อที่2นะพอเมื่อกี้ก็คือหาวิธีออกกำลังกายที่ชอบแล้วใช่ปะก็คือการปั่นจักรยานแล้วก็อันดับ2ก็คือการควบคุมอาหารอันนี้มีคนถามเราหลังไมค์มาเยอะมากอยากจะถามว่ากินอะไรบ้างหักโหมไหมอดไหม
ไม่อด ไม่ถึงกับอดแล้วก็ยังไม่ได้เรียกว่าตัดอาหารที่อาหารขยะ100%ขนาดนั้น
เพราะว่าเขาก็ยังมีการกิน
ก็คือค่อยๆก่อนแล้วก็ยังลงได้เรื่อยๆอยู่อันนั้นอาจจะไว้ต้อง step ต่อไปตอนที่มันเริ่มลงยากขึ้น
งั้นถามต่อว่านั่นแหละลดอะไรบ้าง
ก็อย่างแรกเลยคือนั่นแหละอาหารหลักๆที่เราเรียนกันมาตลอดอ่ะเราก็รู้กันอยู่แล้ว
<laughs>
ลดแป้งน้ำตาลไขมันสามอย่างหลัก
อ่าฮะ อ่าฮะ
ซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ work from home มา2 ปี คือจะกินหนักมากเพราะยั่วอยู่บ้านตลอดแล้ววันหนึ่งเดินไม่ถึง109อ่ะ
เพราะว่าเดินจากชั้น2ลงมาข้างล่างมาเอาข้าวแล้วก็ไม่นั่งกินแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนแล้วก็
ใช่
work from home ต่อ
เสร็จแล้วก็สั่งกาแฟพอกาแฟเสร็จก็ต้องมีขนมต่อ
อ่า
มันก็ขบเคี้ยวพร้อมกาแฟ
อ่า
แล้วช่วงเย็นพอเหนื่อยก็จะค่อนข้างจัดหนักอยู่บ้านเฉยๆทุกวัน
แล้วก็สิ่งที่แบงค์อะแบบกินเยอะมากๆคือน้ำอัดลมทุกคนคือแบงค์ติดเป๊ปซี่มากคือแบบเอะอะคืออุ้ยวันนี้เหนื่อยจังให้รางวัลตัวเองอยากกินเป๊ปซี่อย่างเงี้ยคือแบงค์จะกินเป๊ปซี่แบบมาถึงอะเป็นเป๊ปซี่ธรรมดานะเป๊ปซี่รส
ใช่
original อะก็คือตอนที่เขาเริ่มบอกว่าเขาจะลดเป๊ปซี่อะอันนี้ก็ไม่เชื่อเพราะว่านางติดเป๊ปซี่มากจริงๆ
ก็คือทุกคืนอ่ะทำงานเสร็จแล้วจะดูหนัง จะเปิดหนังดูฉายหนังดูอ่ะก็ต้องมีเป๊ปซี่กับน้ำแข็งเป็น feeling ในการดูหนัง เพราะฉะนั้นอย่างน้อยกินเป๊ปซี่วันละหนึ่งกระป๋อง
ก็ป่องเดียวเหรอ
เออแล้วแต่แล้วแต่แล้วก็กาแฟซึ่งก็กินเอสเปรสโซ่เย็นเพราะฉะนั้นสองอย่างแรกเลยที่เลิกก็คือ เป๊ปซี่เลิกแน่นอนก็คือเลิกสนิทไม่กินเลย
กับรสกาแฟ
แล้ว ลดกาแฟก็คือ
อืม
ทุกคนจะแนะนำว่าให้ไปกินกาแฟดำไม่น้ำตาล
อ่าฮะ
ซึ่งพอกินเราก็ยังไม่ได้อินแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องกินเพื่อให้ตื่นขนาดนั้นก็เลยเลิกไปเลย
ก็คือต้องบอกก่อนว่าเรื่องกาแฟน่ะคือขวัญเป็นคนติดกาแฟมากนะคะแล้วก็เหมือนพออยู่ด้วยกันน่ะพอขวัญกินอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นคนแบบขอกินด้วยขอกินด้วยอะไรเงี้ยก็คือส่วนตัวแบงค์เองอ่ะไม่ได้เป็นคนติดกาแฟทุกคนแต่คือส่วนตัวขวัญนะก็คือติดมากการตัดกาแฟของแบงค์อ่ะก็เลยกลายเป็นเรื่องง่ายแต่ว่าหลักๆจริงๆแล้วว่าที่เขา
ใช่
ไม่ลดได้โดยที่ขวัญไม่คิดว่าจะลดได้คือการลดเป๊ปซี่ทุกคนการกินแบบลดเป๊ปซี่ลดโค้กลดน้ำหวานอะไรเงี้ยอ่ะ
อันนี้สองอย่างแรก
ที่ลดแบบลดเลยภายใน3เดือนนี้ก็คือแอดไม่กินเลย
ที่สุด ใช่
อ่ะอ่ะ
แต่อันนี้เราไม่ได้มีหลักโภชนาการอะไรมาสอนเป๊ะๆขนาดนั้นนะครับ
เออทุกคนอันนี้คือการ
เอาแค่แบบหลักการง่ายๆ
ใช่อันนี้คือแบบหลักการที่เขาพอแบบไปอ่านมาแล้วก็มาปรับใช้กับตัวเขาเองนะทุกคนวันนี้คือจะมาแชร์ที่แบงค์ลดได้13โลนะคะก็นั่นแหละ มันอาจจะผิดหลักแหละอาจจะผิดไหมอาจจะผิดแหละเออ
ผิด
<laughs> แต่ว่าเป็นเทคนิคที่แบบ
ก็ไม่ได้ผิดทั้ง
แต่เป็นเทคนิคที่แบบว่าเขาใช้แล้วก็ใช้ได้นะคะแล้วก็ต่อไปเรื่องอาหาร
อืม
งดอะไรบ้าง
หลักๆก่อนอันแรกเลยอ่ะที่ลดได้คือมื้อดึก ต้องไม่กินดึกไม่มีขนมหวานหลังอาหารแล้วก็ คือต้องลดของมันของทอดแต่ว่า feel เลื่อนเข้ามาให้มันเป็นมื้อเย็นแล้วก็
กินเยอะ
กินเบาลงลักษณะจะเปลี่ยนมากินโยเกิร์ตกับกล้วยแทน
อืม
หรือบางวันถ้าหิวโหยหน่อยก็จะเป็น
โอ้โห
เกี๊ยวกุ้ง เป็นเกี๊ยวน้ำ
อ่า ส่วนตัวแบงค์อะต้องบอกก่อนว่าแบงค์เป็นคนที่ไม่กินผักเลยแล้วก็ไม่กินเผ็ดเลยอาหารหลักๆของเขาจะเน้นพวกหมูเนื้อเป็นหลักอะทุกคนก็พอช่วงที่จะลดน้ำหนักอะนางก็เริ่มดูเขาเรียกว่าอะไรอะ
เปรียบเทียบปริมาณ
เปรียบเทียบปริมาณแคลอรี่ไขมันของแบบว่าอาหารที่มันต้องมีติดอยู่แล้วอะก็เริ่มเทียบเปรียบเทียบดูนะคะก็อย่างตอนเย็นที่เมื่อกี้บอกไปว่าปกติจะกินแค่โยเกิร์ตกล้วย
แคลอรี่ไขมัน
ถ้าหิวหน่อยก็จะกินเป็นเกี๊ยวน้ำแคลอรี่ต่ำไขมันต่ำแต่ว่ามันมีโซเดียมนะทุกคน
ใช่แคลอรี่ต่ำไม่มีไขมัน เป็นโซเดียมแทน
อันนี้จะเป็นโซเดียมที่เยอะมากแทนแต่ว่าตัวเขาเองเขาก็รู้สึกว่าแบบเอาแบบช่วงไขมันต่ำกับแคลอรี่ต่ำก่อนนะคะก็ลดมาได้ประมาณ
โซเดียมโซเดียมก็กินน้ำเยอะแทนได้
<laughs> อาจจะผิดนะทุกคนอาจจะผิดนะพูดก่อนว่าอันนี้อาจจะผิดนี่คือการแชร์ประสบการณ์จากแบบ
<laughs> อ่า
ใช้ความรู้โภชนาการที่มีหาในเน็ตเอาอ่ะเอาก็ง่ายๆก็คือพอเริ่มย้อนกลับไปใหม่นะคะพอเริ่มจะลดน้ำหนักเนี่ยนางก็หากิจกรรมการออกกำลังกายใช่ป่ะแล้วก็งดอาหารหลักๆเลยคือการงดน้ำหวานเป๊ปซี่น้ำดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่ใช่แอลกอฮอล์ดิเครื่องดื่มที่มันไอ้นั่นเขาเรียกว่าอะไรนะเขามีอะไร
หลักๆแอลกอฮอล์ไม่ได้ น้ำอัดลมไงมีน้ำตาล
น้ำอัดลม เครื่องดื่มที่เป็นน้ำอัดลมที่มีน้ำตาลอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็งดกาแฟนะคะส่วนอาหารเนี่ยก็งดไขมันแป้งตาลหลักๆเท่านี้
ก็คือเลี่ยงของทอดแต่ว่ามื้อเย็นเนี่ยก็คือตัดมาเลยว่า
เรื่องของ
ส่วนมากจะเป็นกล้วยกับโยเกิร์ต
แล้วก็
โยเกิร์ตวุ้นมะพร้าวที่เป็น ไขมัน0%
อ่า
แล้วก็ถ้าบางวันก็ไม่ไหวก็จะเป็นเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวน้ำส่วนมื้อเช้า ก็ลดลงมาปกติถ้าหมูปิ้งมื้อเช้าเนี่ยจะกิน5ไม้ข้าวเหนียว2
ไม่ใช่ อ่า
หลักๆคือมันต้องลดข้าวด้วยอันนี้
ลดเป็น
3ไม้ข้าวเหนียว1
<laughs> อันนี้คือลดเป็น3ไม้ข้าวเหนียว1ห่อนะคะจาก5ไม้ข้าวเหนียว2ก็เป็นมื้อเช้าของเขาแล้วมื้อกลางวันกินอะไร
อ่า ใช่ มื้อเช้าเนี่ยจริงๆเอามื้อเช้าก่อนก็คือมีส่วนมากจะเป็นหมูปิ้งเนี่ยแหละลดเหลือ3ไม้ข้าวเหนียวหนึ่ง
อ่ะ อ่ะฮะ
แล้วถ้าเป็นเวฟถ้าวันทำงานอ่ะ
อ่า
จะเป็นข้าวเหนียวเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวหมูเซเว่น
อ่าฮะ
ซึ่งปกติก็กินหนึ่งชิ้นใช่ไหมที่มันจะเป็นหมูชั้นตรงกลางแล้วก็เป็นข้าวเหนียวบนล่าง
อ่า ข้าวเหนียว อ่าอ่าอ่า
ปกติกินหนึ่งชิ้นแต่ว่าตอนที่ลดเนี่ย พอเวฟเสร็จก็จะทิ้งข้าวไปซีกหนึ่ง
อ๋อ
ก็จะเหลือแค่หมูหนึ่งชั้นกับข้าวเหนียวหนึ่งชั้น
อ่า
ก็คือเป็นรสข้าวเหนียวในส่วนนั้นไปเพราะว่าตอนนี้ถ้ากินข้าวเหลือก็คือทิ้งหมด
อ่ะแล้วปกติเวลาไปออกกำลังกายไปปั่นจักรยานของเธอเนี่ยคือเธอปั่นที่ไหน
ปั่นที่สกายเลนสุวรรณภูมิซึ่ง
อ่าฮะ
ก็ต้องบากบั่นขับรถไปนะไม่ได้ใกล้ขนาดนั้น
<laughs> ประมาณกี่โล20
35 กิโลในการไปกลับ
เออ จากบ้าน
แล้วก็กลับอีก35 กิโล
อ่า
ทางด่วนสองต่อ
ไม่ร้องนะ
ตอนถือเป็นการลง <laughs> ทุนในการไปปั่นแต่ว่าสถานที่มันคุ้มมากจริงๆเส้นทางดีอากาศ
อ่า
ก็มีฝุ่นบ้างแหละ
เออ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 
ก็แต่ว่าก็เส้นทางดี
มันโล่งมันโล่งอากาศมันปลอดโปร่งอะไรอย่างเงี้ย
ปลอดภัย ใช่แล้วก็ระยะทางกำลังดีก็คือหนึ่งรอบเนี่ยระยะทาง 23.7 กิโลรอบสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งที่พยายามปั่นมาตลอด3 เดือนเนี่ยก็ยังปั่นได้แค่รอบเดียว
ทุกคนมันยากนะเอาจริงๆคือถ้าขวัญปั่นเองอะมีครั้งหนึ่งเกือบแบบเกือบไม่รอดอะแต่ว่าตอนนั้นนะว่าเขาไม่ได้เพราะว่าแบบตอนนั้นเราเป็นประจำเดือนด้วยแล้วไปปั่นแบบ23โลอะเกือบตายเด้อเออแต่ตอนนี้ใช้เวลาปั่นเท่าไหร่23โลใช้เวลาปั่นเท่าไหร่
50 นาที
เออขวัญปั่นอะ23โลใช้เวลาปั่นประมาณแบบชั่วโมง10ชั่วโมง15เขาก็พัฒนาแล้วนะคะในการปั่นหนึ่งรอบ50นาทีโดยที่ไม่พักเลยใช่ปะ
ใช่ก็คือ
แล้วกลับมาก็คือกินกล้วยกับโยเกิร์ต
เดือนนี้ก็ มันจะเผาผลาญได้ประมาณ700แคลต่อรอบมันก็ค่อนข้างลดได้อยู่เรื่อย
งั้นคำถามสุดท้ายขอถามก่อนว่าให้แบบว่ายกตัวอย่างหน่อยว่าตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นที่ออกกำลังกายเนี่ยแบบกินอะไรบ้างแล้วก็ทำอะไรบ้างในหนึ่งวันเริ่มตื่นเช้ามา มื้อเช้ากินอะไร
ๆข้าวเหนียวหมูไง
ข้าวเหนียวหมูเบอร์เกอร์เมื่อกี้ที่เล่าไป
ก็เบอร์เกอร์เอาข้าวเหนียวทิ้งไปด้านหนึ่ง
อ่ะแล้วก็คือเป็นหมูหนึ่งชั้นกับข้าวเหนียวหนึ่งชั้นอ่ะใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วกินน้ำอะไรไหม
ไม่กินน้ำเปล่าล้วน
กินน้ำเปล่าล้วนจนถึงมื้อเที่ยงมื้อเที่ยงกินอะไร
มื้อเที่ยงเนี่ยค่อนข้างจะไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่
อ่ะ
แต่ก็ไม่ได้เน้นของทอดก็จะเป็นแบบข้าวหมูทอดกระเทียมไก่ทอดกระเทียม
โอ้ไม่เน้นของโยแต่มันกินหมูทอดกระเทียมคืออะไรวะ
ข้าวผัด เออเออว่ะ ประมาณนั้นถ้ากระเทียมมันถ้ากระเทียม
เอาไง เออ ก็คือนางไม่ได้แบบว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องกลางวันกลางวันก็คือชิคๆก็ปกติ
มื้อเที่ยงไม่ ได้อะไรก็มี KFC บ้างบอนชอนบ้าง
เห็นปะเขาไม่ได้กินแบบนั้นทุกคนเขาไม่ได้หักดิบนะคะอ่ะแล้วก็มื้อเย็นกินอะไร
เย็นก็หลักๆจะเป็น
ก็คือ ก่อนออกไปปั่นจักรยานใช่ไหม
ก่อนเริ่มปั่นจะกินกล้วยหนึ่งลูกไม่งั้นช่วงท้ายๆจะไม่มีแรง
อ่ะฮะ อ่ะฮะ แล้วก็ไปปั่นจักรยาน
แล้วก็ ใช่
ตามเมื่อกี้ที่บอกก็คือหนึ่งรอบหนึ่งรอบสุวรรณภูมิอ่ะแล้วปั่นจักรยานเสร็จแล้วกินอะไรต่อ
ใช่ ถ้ากินกล้วยก่อนปั่นเนี่ย กล้วยก่อนปั่นเนี่ยจะโยงกับมื้อเที่ยงว่ากินเยอะหรือเปล่า
อ่ะฮะ
ถ้ามื้อเที่ยงกินเยอะจะไม่กินกล้วยก่อนปั่น
อ่ะฮะ
ปั่นเสร็จแล้วถึงจะมากินกล้วยกับโยเกิร์ต
อ่ะฮะ
แต่ถ้ามื้อเที่ยงกินน้อย
อ่ะฮะ
เพราะบางวันมื้อเที่ยงก็อาจจะมากินแค่เกี๊ยว
อืม
บางวันถ้ามื้อเที่ยงกินเกี๊ยวจะต้องกินกล้วยก่อนปั่นไม่งั้นจะปั่นไม่ไหว
อืม อืม
พอปั่นเสร็จก็จะกินแค่โยเกิร์ตแหละ
แล้วก็นอนเลยปะก็คือไม่ได้กินอะไรแล้วโยเกิร์ตแล้วก็จบ
ใช่ ใช่
แค่นั้น
ใช่
นี่คือหนึ่งวันที่เขาทำทุกคนเราตกใจเหมือนกันนะคือนางแบบว่านางไม่ได้แบบว่า fix ว่านางจะต้องไม่กิน KFC หรือต้องไม่กินบอนชอนคือนางก็ยังมีวันที่นางกินอยู่ทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนางมี cheat day หนึ่งอาทิตย์นางมี cheat day 3วันทุกคนตกใจปะคือวันพุธแล้วก็เสาร์อาทิตย์นี่คือ cheat day ของนางก็คือ cheat day นางกินทุกอย่างเลยนะนางกินเหมือนแต่ว่าไม่กินแต่ว่าไม่ได้กินน้ำอัดลมแค่นั้น
เว้ย อ่า
แต่ละอย่างในวันที่กินอะแต่ว่าอีกอย่างนึงก็คือนางแบบไม่เสียดายอะคือปกติอะมันจะมีเข้าใจนะว่าคนที่แบบสั่งอาหารมาอยากกินเยอะๆแล้วแบบเสียดายอะไรเงี้ยนั่นแหละทุกคนมันจะอ้วนนี่ก็คือไม่เสียดายก็คือเหลือก็แบบไม่เป็นไร หนึ่งอาทิตย์นางมี cheat day 3วันทุกคนคิดดูถ้าสลันทำได้ทุกคนต้องทำได้นะคะนางลดน้ำหนักภายใต้เงื่อนไขไม่กินผักไม่กินเผ็ดแล้วเน้นหลักๆเลยคือชอบกินอาหารขยะมากแล้วก็ขี้เกียจออกกำลังกายมากเดี๋ยวเพิ่งหนึ่งอาทิตย์ปั่นจักรยานกี่วัน
ตอนนี้4 วัน
หนึ่งอาทิตย์ปั่นจักรยาน4วันหนึ่งอาทิตย์มี cheat day 3วันทุกคน ถ้าสลันทำได้นะเชื่อว่าทุกคนจะทำได้มากจริงนะมาต่อกันที่คำถามอีกหนึ่งคำถามจากเพื่อนนะคะฝากมาถามว่าในระหว่างการออกกำลังกายเนี่ยแล้วแบบว่ามันท้อไหม
อ๋อดิใครจะไม่ท้อ
<laughs> และท้อแล้วรู้สึกแบบว่าต้องคิดยังไงว่าแบบว่าห้ามท้อแล้วก็ลุกขึ้นมาลดน้ำหนักต่อ
ก็ต้องมีเป้าหมายไงคือจากปัญหาแรกที่บอกว่ามันเหนื่อยง่ายใช่ไหมแล้วเราก็ต้องหาแรงบันดาลใจต่อ
อืม อืม
คือท้อสุดมันจะคือ5 โลแรกว่าเราจะทำได้หรือเปล่า
อืม
เพราะเราไม่เคยลดเลยแล้วก็เคยพยายามนิดเดียวอะหลายทีแล้วแต่มันไม่กระดิกเลย
อืม
เพราะฉะนั้นตอนที่มันยังไม่ถึง5 โลแรกอะลงมาแค่โล2 โลอะมันกลายเป็นว่านี่แค่สวิงหรือเปล่ามันก็แบบ มันก็จะท้อนั่นแหละตั้งแต่แรกๆเลยมันยากที่การเริ่มต้น
อ่า
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีเป้าหมาย ในการลดเพื่อสุขภาพนี่แหละจะได้ พอเราเริ่มลดเราก็เริ่มรู้สึกว่ามันเหนื่อยเหนื่อยยากขึ้นนิดนึงแหละอาจจะด้วยเพราะออกกำลังกายด้วยแล้วก็น้ำหนักลงด้วย
อืม อืม
แล้วก็พอเสื้อผ้าเริ่มใส่ได้เนี่ย จะได้ passion เยอะขึ้นมาก พอเสื้อผ้าเดิมใส่ได้เนี่ยก็จะแบบเอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงไปเรื่อยๆหรือว่ามีเป้ายาวๆว่าถ้าน้ำหนักเท่านี้ไอชุดตอนเริ่มเข้างานเราจะใส่ได้นะ
อ่า อันนี้มีปัญหาเรื่องนี้
อ่า ใช่เพราะปัญหาก็คือชุดทำงานใส่ไม่ได้แล้ว
ใช่ก็จะบอกว่าทุกคนอาจจะเห็นแล้วรู้สึกว่านี่คือผอมแล้วหรอแต่ก็ จากคนที่อยู่รอบตัวก็คือใช่เขาผอมลงแล้วจริงๆนะคำถามต่อไปค่ะเป้าหมายที่จะไปให้ถึงอะอยากให้ตัวเองอะหนักถึงเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ90คือ90เนี่ยอาจจะ ดูเหมือนหนักอยู่ดีนะแต่ว่าด้วยส่วนตัวผมเนี่ยคือน้ำหนักเยอะอยู่แล้ว
อืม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 
เอาง่ายๆว่าตอนเริ่มงานเนี่ยก็รู้สึกว่ายังดูไม่เพลมากนะอันนั้นนะคือ99แล้วถ้าย้อนกลับไปปีนึงตอนฝึกงานเนี่ยแบบยังใส่เสื้อช็อปได้อะตอนปี3อ่ะอันนั้น97
ก็ยังใหญ่อยู่ก็หมายถึงว่าน้ำหนักยังเยอะอยู่
ใช่ ใช่แล้วถ้าย้อนกลับไปช่วงปีหนึ่งปีสองเนี่ยตอนดูแห้งๆอ่ะเสื้อผ้าไฟสีเทาที่แชร์บ่อยๆเออ
<laughs> อะไรก็หนักอะไร
อันนั้นคือ85
เออ
เพราะฉะนั้นเลยอยากได้สัก90เราเลี้ยงไว้น่าจะกำลังดี
อ่า ก็นี่คือเป็นเป้าหมายของเขานะทุกคน
ใช่กับอีกจุดหนึ่งคือบางกีฬา อยากเล่นบางกีฬาที่น้ำหนักไม่ได้เสียเปรียบเกินไป
เช่น
เช่นพอดีไปเล่นที่ไปเล่นโกคาร์ทอ่ะ เชี่ยแม่ง
อ่ะ <laughs> อะไร
รถแม่งแรงเท่ากันไงแต่น้ำหนักกูเยอะพอออกจากโค้งอ่ะ ออกจากโค้งแม่งคนอื่นทิ้งอ่ะคือกูเหยียบสุดแล้ว
เออ เนี่ยแหละทุกคนนี่มันคือ passion ในการออกกำลังกายลดน้ำหนักของเขาด้วยอยากเล่นรถนางคือตอนนี้นางอ่ะเป็นคนที่ชอบรถใช่ปะนางจะคิดว่าการที่น้ำหนักตัวเองเยอะเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเสียเปรียบชาวบ้านเขาที่ตัวผอมๆ
ใช่ ใช่
ซึ่งทางนี้ผอมนะแต่ทางนี้ก็ไม่ได้เล่นเก่งไปกว่าเขาเท่าไหร่ <laughs> ก็นั่นแหละทุกคนจริงๆแล้วเราคิดว่า จุดประสงค์หลักของการลดน้ำหนักของแต่ละคนอ่ะเป้าหมายของแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันหรอกเพราะว่าอย่างแบงค์อ่ะเขาก็เป็นคนที่แบบว่า ร่างใหญ่อยู่แล้วอ่ะทุกคนก็คือแบบว่าเป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะก็เหมือนเมื่อกี้ที่แบงค์บอกว่าจุดเริ่มต้นอ่ะมันจะยากเสมอแล้วตอนนี้พอลดมาแล้ว13โลอ่ะ การเปลี่ยนแปลงเลยรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงอะไรแบบ ชัดมากอ่ะ คืออะไร
ก็ใส่ชุดได้ไง
แค่นั้นเหรอ
แล้วก็เหนื่อยยากขึ้น ค่อนข้างเยอะ แล้วมันก็จะมีความภูมิใจในตัวเองหน่อยๆก็รู้สึกอยาก อยากเปลี่ยนชุดมากขึ้นหรือหาชุดเก่ามาใส่อะไรอย่างนี้
ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ของสลันเนาะมันไม่ได้บอกนะว่าถูกหรือผิดอะไรอันนี้ก็คือเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็ประสบการณ์ที่เอามาปรับใช้แล้วก็ลดน้ำหนักได้จริงๆทุกคนโอเคค่ะทุกคนนะคะวันนี้ก็มา ทำคลิปแชร์ประสบการณ์ของแบงค์ให้แล้วเนาะจากการลดน้ำหนัก13 โลของเขานะคะก็เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปอีกเพราะว่าเป้าหมายของเขายังไม่จบต่อเพียงเท่านี้ <laughs> เขาจะต้องได้90 โลในเวลา
ภายในสิ้นปีนี้
ภายในสิ้นปีนี้
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องยากขึ้นเรื่อยๆแน่นอนคือตอนนี้ที่มันลงมาเยอะได้เนี่ย ปัจจัยแรกอาจจะเพราะมันหนักเกินไป แล้วเรากินตามปกติมันก็อาจจะแบบลงไวได้จน stable กับอาหารกับชีวิตเรา เพราะฉะนั้น มันจะต้องยากขึ้นเรื่อยๆ ตามน้ำหนัก
ก็คือคิดว่าหลังจากนี้ถ้าจะต้องการให้มันลดเท่ากับที่เขาบอก90อาจจะต้องเคร่งครัดเลือกการกินมากขึ้น
เพิ่มขึ้น
แล้วก็เหมือนแบบเลือกกินแล้วก็แบบ ดูแลเรื่องการกินมากขึ้นอ่ะแล้วก็จะไม่มีการแบบ cheat day 3-4 วันอะไรแบบนี้แล้วแหละก็เดี๋ยวถ้าเขาลดได้ภายในปีนี้เราก็จะต้องมีคลิปภาค2ต่อแน่นอนนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับแบงค์ด้วยนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังอยากลดน้ำหนักด้วยนะทุกคนพูดอีกทีหนึ่งว่าถ้าแบงค์ทำได้ทุกคนทำได้คือแบงค์เป็นคนที่ ถ้าเป็นเพื่อนเขาว่าจะรู้แหละว่าเขาเป็นคนแบบไม่ค่อยออกกำลังกายนะแล้วก็ที่ขวัญอยากให้แบงค์ออกอยากให้แบงค์ลดน้ำหนักเนี่ยส่วนใหญ่เลยก็คือเกี่ยวกับสุขภาพแหละ เพราะว่าเราก็แบบ
เอา เอาต่อดิเอา
ก็คือเกี่ยวกับสุขภาพแหละก็แบบว่าอยากให้อยู่ด้วยกันนานๆเนาะไม่อยากให้เป็นโรคอะไรแบบนี้เนาะก็ใครที่กำลังจะลดน้ำหนักนะทุกคนสู้ๆนะแบงค์ให้กำลังใจเพื่อนหน่อยสู้ๆ
สู้ๆนะครับเรามีขายเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ เราไม่ได้มาขายของก็สู้ๆนะทุกคนถ้าแบงค์ทำได้ขวัญเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนนะคะวันนี้ก็ไปแล้ว ทุกคนพูดอีกหนึ่งรอบอันนี้เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวแล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะไม่รู้ว่าจะถูกผิดหรืออะไรต่างๆใดๆก็อย่าได้มาดราม่ากัน ในคลิปนี้เนาะก็นั่นแหละทุกคนฟังไว้แค่นี้นะคะโอเควันนี้ไปแล้วนะ ไปฝากช่องหน่อย
KwanStory
<laughs> อย่าลืมกด subscribe ช่อง KwanStory นะคะแล้วก็เม้นเป็นกำลังใจให้คุณสลันด้วยหรือว่าใครอยากได้เคล็ดลับอะไรก็เม้นได้เดี๋ยวให้เขามาเป็นคนตอบในเมนนี้เองเนาะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง
ย
KwanStory นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ปั่นจักรยานด้วยกันก็ได้นะครับ
แต่เขาก็ไม่ได้ปั่นเก่งอะไรขนาดนั้นนะและอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวขอมาไม่เพิ่งปิดคลิปก็คือช่วงปั่นจักรยานเนี่ยการปั่นจักรยานของเขาเขาก็มีเป้าหมายนะทุกคนนะแบบถ้าปั่นได้รอบนึงแล้วเนี่ยเขาจะซื้อจักรยานใหม่อะไรนะที่เธอบอก
มี target ว่า
ถ้ามี target
ถ้าครบรอบโดยไม่ฟรีขาด้วยเวลา 55 นาทีซื้อรองเท้าใหม่ถ้าได้สองรอบเปลี่ยนล้อคาร์บอนอะไรอย่างนี้ไป
ตอนนี้คือเขาได้รองเท้าใหม่มาแล้วนะคะเขาก็จะตั้งเป้าต่อไปว่าก็คือถ้าปั่นได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้เขาก็จะเหมือนแบบให้รางวัลตัวเองในการแต่งจักรยานต่างๆใดๆของเขานี่ก็เป็นแบบทริคอันนึงของเขาด้วยแหละอะไรทุกคนเดี๋ยวมาเมาส์ต่อในคลิปหน้านะคะอย่าลืมอยากดูอะไรนี้ก็กดไลค์อย่าลืม subscribe ด้วยนะไปละไปจริงๆนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย